ยอดขายรถญี่ปุ่นยังคงเป็นอันดับหนึ่ง แต่ทำไมยอดขาย อี วี ถึงเป็นแบบนี้
โซคูฟิล์ม ผู้นำฟิล์มเซรามิกรถยนต์และอาคาร เทสลาเจาะจงโซคูฟิล์ม Black Secret ที่สุดของฟิล์มเซรามิกรถไฟฟ้า อี วี
ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา TOPMAN ได้ถูกเชิญไปงานนี้ และแน่นอนครับ ขนาดในรอบสื่อมวลชน คนเนี่ยล้นหลามแน่นทุกบูธ มีการเปิดตัวรถใหม่มากมาย ทั้งยุโรป ญี่ปุ่น และจีน และแน่นอนครับ รถญี่ปุ่นยังคงครองอันดับหนึ่ง ซึ่งรถญี่ปุ่นได้มีการตั้งราคาที่เกินความคาดหมาย เริ่มที่ Toyota Hilux Travo E เปิดราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาท วิ่งได้ สามร้อยสิบห้า กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ถ้าเทียบกับแบรนด์จีนนะครับ ราคาไม่ถึงล้าน หรือบางแบรนด์ถูกกว่า Toyota ถึงครึ่งหนึ่ง แล้วระยะทางวิ่งก็มากกว่า Toyota ถึงเท่าหนึ่งคือ หกร้อย กิโล นิสสัน X-Trail เปิดราคา หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นำเข้าจากญี่ปุ่นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถือว่าราคาแพงกว่ารถน้ำมันที่ X-Trail เคยขายอีกแล้วนะครับ Serena e-Power Highway Star เปิดราคา หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท นำเข้าจากญี่ปุ่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน Mazda หก อี รถไฟฟ้าผสมข้ามสายพันธุ์ระหว่างญี่ปุ่นกับจีน ตัวนี้ยังไม่เปิดราคาแต่มาโชว์ในงานแล้ว แต่ผมว่าราคาก็น่าจะเหมือนกับ สาม รุ่นที่ผมบอกไปครับ อันนี้เป็นการคาดการณ์นะครับ ซึ่งดูจากทิศทางของการทำตลาดรถญี่ปุ่นที่ผ่านมา และการเปิดตัวรถใหม่ในงานนี้ TOPMAN ขอสรุปแบบแมนๆว่าญี่ปุ่นเนี่ยยังถือว่ายังไม่ค่อยปรับตัวตั้งราคาแบบเดิมๆ ใช้ราคาแบบรถน้ำมันมาตั้งราคากับรถ อี วี ในขณะที่ค่ายจีนสเปคเดียวกันมาตรฐานเดียวกัน หรือบางทีมาตรฐานสูงกว่าค่ายญี่ปุ่นกับตั้งราคาถูกกว่าญี่ปุ่นถึงเกือบครึ่งหนึ่งอันนี้นับเฉพาะเรื่องราคานะครับยังไม่นับสเปคในเรื่องของการชาร์จแบตเตอรี่ยังไม่นับความจุแบตเตอรี่และระยะทางวิ่งนะครับที่รถจีนทำได้ไกลกว่าทุกข้อเลย แต่จะมีคันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ Mazda หก อี จะเป็นรถรุ่นเดียวที่ทำให้ TOPMAN รู้สึกว่ามันชัดเจนที่สุดและก็สัมผัสได้ว่า Mazda กำลังปรับเปลี่ยนกลยุทธ์อย่างจริงจังให้ค่ายรถญี่ปุ่นยืนหยัดต่อสู้แบบยั่งยืนแม้ว่าราคาจะไม่ได้ถูกเหมือนค่ายจีนแต่ก็พอเป็นรถคันเดียวที่ TOPMAN มองว่าหรูหราสมราคาและไม่แน่ว่าอาจจะเป็นมาตรฐานใหม่ของรถ อี วี ญี่ปุ่นต่อจากนี้ก็ได้ครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีของค่ายญี่ปุ่นนะครับส่วนแบรนด์อื่นของค่ายญี่ปุ่นก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยครับหลายสื่อก็น่าจะออกราคากันไปหมดแล้วในรถแบรนด์ญี่ปุ่นผมถือว่ารถ อี วี ของ Mazda เนี่ยผมรู้สึกว้าวมากตัวนี้สเปคแบบจีนได้ความหรูหราแบบฝรั่งได้ความเชื่อมั่นแบบญี่ปุ่นอันนี้เป็นก้าวหนึ่งที่แบรนด์ญี่ปุ่นตัดสินใจร่วมมือกับแบรนด์จีนยังไงก็ต้องมารอลุ้นราคากันอีกทีส่วนค่ายญี่ปุ่นที่เหลือถ้ายังไม่ปรับตัวรับรองว่าเหนื่อยแน่ๆครับโดยเฉพาะโตโยต้าที่ครองแชมป์บัลลังก์อันดับหนึ่งและขายดีมาตลอดกาลถึงจะอยู่อันดับหนึ่งก็จริงนะครับแต่ค่ายญี่ปุ่นก็ถูกแบ่งเค้กจากค่ายจีนไปเยอะพอสมควรทีนี้มาดูทางด้านรถยุโรปกันบ้างนะครับ Benz ซี แอล เอ ตัวนี้เปิดตัวใหม่นะครับการออกแบบเนี่ยสไตล์นี่โฉบเฉี่ยวภายในภายนอกสวยทุกจุดเทคโนโลยีสถาปัตยกรรม แปดร้อย โวลต์แบบชาร์จเร็วแถมวิ่งไกลเกือบ แปดร้อย กิโลเมตรเลยนะครับสำหรับรถเบนซ์เนี่ยถือว่าเป็นการพัฒนาที่ก้าวล้ำมากการดีไซน์สวยหรู แบตแรงวิ่งไกล สามารถต่อกรกับจีนได้ รอแค่ลุ้นราคา ถ้าราคาเท่ากับยุโรปนะครับหนึ่งล้านแปดแสนบาท ผมว่าตลาดแตก ผมถือว่าเบนซ์เนี่ยนะครับเป็นการแก้เกมกับรถจีนได้ดีมาก ตลาดรถยุโรปเนี่ยมีความเหลื่อมล้ำทางด้านภาษี รถจีนกับภูมิภาคอาเซียน ภาษีนำเข้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ รถญี่ปุ่นนำเข้าจากญี่ปุ่นมาไทยก็โดนภาษี แต่ทางฝั่งยุโรปครับโดนหนักเลยเบนซ์ ซี แอล เอ แก้เกมยังไงรู้ไหมครับ รุ่นนี้ผลิตในประเทศไทยซะเลย ผมก็เลยคิดว่าถ้าสามารถทำไม่เกิน สอง ล้าน หรือล้านไปปลายได้ ถือว่าเป็นการแก้เกมที่สุดยอดของยุโรปมากเลยนะครับ อีกหนึ่งแบรนด์ยุโรปที่น่าสนใจไม่แพ้กันเป็นแบรนด์ดวงใจของผมด้วยนะครับ All Electric Mini Cooper เอส อี เปิดราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทสำหรับ Mini Cooper นี้นะครับ ผมถือว่าว้าวมาก เราไม่เคยเห็นรถมินิที่ราคาล้านกลางๆแบบนี้ ปกติรถมินิถ้าเป็นรถสันดาปหรือรถน้ำมัน สอง ล้าน up ครับ แต่ Mini Cooper ก็แก้เกมนะครับ โดยการไม่นำเข้าจากยุโรป แก้เกมที่ทำราคาได้ขนาดนี้ แล้วได้อยู่ในเงื่อนไขของ อี วี สามจุดศูนย์ ก็คือนำเข้ามาจากประเทศจีนครับ ภาษีแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึงได้ราคานี้ โอ้โห อันนี้ผมถือว่าเป็นการแก้เกมของรถมินิได้อย่างเฉียบคมมากเลยครับ ราคาไม่แรง ล้านกลางๆ ได้แบรนด์มินิพอๆกับรถญี่ปุ่น หรือประมาณ Toyota Camry หรือ Honda Accord นะครับ แต่อันนี้คุณได้ Mini Cooper เลยนะครับ ได้ความเป็นยุโรป แถมยังได้ความเป็น อี วี ถือว่าไม่ธรรมดา ผมไปลองมาแล้ว ชอบหน้าจอตรงกลางมากเลยนะครับ มีจอเดียวแต่เป็นจอกลมไม่เหมือนใครในตลาด ออกแบบน่ารักฉบับสไตล์มินิมินิเลยนะครับ โดยรวมแล้วนะครับ ค่ายยุโรปเนี่ยมีการปรับตัวเรื่องการดีไซน์ แบตแรง แล้วก็วิ่งยาว บางรุ่นได้ไกลกว่าจีน บางรุ่นได้เร็วกว่าจีน แสดงให้เห็นว่าแบรนด์ยุโรปเนี่ยซึ่งเคยเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีนะครับ ถ้าเขาเอาจริงเนี่ยเขาสามารถสู้จีนได้สบายเลย แต่ตอนนี้ติดแต่เรื่องราคา แต่เห็นไหมครับ เราได้เห็นแบรนด์มินิราคาเท่ากับรถญี่ปุ่นแล้ว แปลว่าเขาก็พยายามรับรู้ถึงปัญหา แล้วเขาก็พยายามปรับตัวให้อยู่กันยาวๆในตลาด แบรนด์ยุโรปมีโอกาสรอดสูงครับถ้าใช้วิธีแบบนี้ ส่วนทางด้านแบรนด์จีน โอ้โห งานนี้ตลาดแตก เปิดตัวเยอะแยะมากมายในงานนี้ มีให้เลือกทุก segment อันนี้ผมจะไม่ขอพูดถึง เพราะสื่อต่างๆได้พูดกันไปแล้วนะครับ มีหลายรุ่นหลายราคา ยกตัวอย่างรุ่นที่ทำให้ตลาดแตก และคนสนใจถามกันมาเยอะ เขียนใบจองกันไม่หวาดไม่ไหว อย่าง Geely อี เอ็กซ์ ทู รถ อี วี จีนที่ราคาน่ารักมาก แต่ให้สมรรถนะฟีเจอร์ที่ครบครัน การออกแบบที่สวยงาม ภายในหรูหรา ใช้งานได้อเนกประสงค์ ราคาที่ TOPMAN เคยคาดการณ์ที่ผมคาดไปนะครับ สี่ห้า แสน แต่เปิดราคาจริง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ตลาดจะไม่แตกได้ไง มีระบบในการช่วยขับขี่ ครบครันเหมือนรถราคาเป็นล้านเลย แล้วยังแถมขับหลังอีกต่ำกว่า ห้าแสน แล้วขับหลังในตลาดเนี่ยแทบหากันไม่มีเลยครับ และที่สำคัญแบรนด์จีลี่เป็นแบรนด์ใหญ่ไม่ใช่แบรนด์เล็กในเครือจีลี่กรุ๊ปที่มีรถไฟฟ้าอยู่ในเครือกันมากมายเลยนะครับ เช่นซิกเกอร์ วอลโว่ โลตัสก็อยู่ในค่ายของจีลี่กรุ๊ปแล้วเปิดราคามาแบบนี้สั่นสะเทือนไปทั้งตลาดเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ายจีนไม่ต้องถามว่าจะรอดไหม แต่ละค่ายลดราคาไม่เว้นแต่ละรุ่น ลดแล้วลดอีกประกันชั้นหนึ่ง บางค่ายแถม lifetime warranty แบตเตอรี่ตลอดอายุการใช้งาน นอกจากถูกแล้วยังประกันยาวอีกครับ บางคนนี่นะครับกำเงินไป ห้าหก แสนเนี่ยเลือกไม่ถูกเลยว่าจะเอารถรุ่นไหน ดีๆ ถูกๆ เล้าๆกันทั้งนั้นเลย ขนาดผมเองยังเลือกไม่ถูกเลยครับ ก็ถือได้ว่าคนที่ได้ประโยชน์สูงสุดก็คือผู้บริโภคอย่างเรานะครับ สาเหตุที่เป็นแบบนี้ก็เป็นเพราะว่ามาตรการ อี วี สามจุดศูนย์ ซึ่งตามคาดมาตรการ อี วี สามจุดศูนย์ ได้ถูกขยายระยะเวลาไปถึงปีหน้าแล้วนะครับ นี่ขนาดแค่ สามจุดศูนย์ อี วี จีนก็ตีตลาดบ้านเราแตกกระเจิงแล้วนะครับ ส่วนทางฝั่งยุโรปและญี่ปุ่น TOPMAN ก็เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของญี่ปุ่นอย่าง Mazda หก อี นี่ไงนะครับ ส่วนทางยุโรปแน่นอนครับก็ชัดเจนว่าเทคโนโลยีเขาสู้จีนได้อยู่แล้ว ความเชื่อมั่นก็เต็มร้อย มีแต่แบรนด์ high-end ทั้งนั้น ติดแค่เรื่องราคาที่เขาต้องปรับตัว แต่อย่างน้อยเราก็เห็นมินิคูเปอร์มาล้านกลางๆนะครับ ซึ่งไม่เคยมีปรากฏการณ์นี้มาก่อน เรียกได้ว่าการมาของ อี วี จีนทำให้ทุกค่ายต้องเริ่มขยับตัว ติดที่พี่โตนี่แหละครับ ผมละเป็นห่วงจริงๆ ไม่มีอะไรใหม่เลย ตั้งราคาก็สูง ออปชั่นระยะทางวิ่งก็น้อยกว่าจีนเยอะ ถึงจะบอกว่าเน้นขายคุณภาพ แต่ในสถานการณ์ที่การแข่งขันนี่ดุเดือดขนาดนี้โตโยต้าก็ยังใช้วิธีเดิมๆ ยังตั้งวิธีเดิมๆ ยังขนาดไฮลักซ์ทราเวล E วิ่งได้ สามร้อย กิโล ออกแบบก็ยังออกแบบเดิมๆ ไม่มี aerodynamic เหมือนรถจีนทำให้กินแบตกินพลังงาน เพราะว่าเอาแพลตฟอร์มของรถน้ำมันไปใช้ อี วี ทำให้รถเนี่ยหนัก แล้วก็วิ่งต้านลม แถมยังเปิดราคามาล้านกลางๆเนี่ยราคาก็แพงกว่า วิ่งก็น้อยกว่า แล้วมันจะขายยังไงครับ แม้คนจะบอกว่าญี่ปุ่นก็คือญี่ปุ่น ยังไงคุณภาพก็ต้องดีกว่า แต่ณปัจจุบันนี้ภายในงานที่ผมไปเห็นมา คนไทยนี่นะครับเปิดใจกับรถ อี วี จีน รถ อี วี จีนทุกบูธเนี่ยคนแน่นเลยนะครับ ดูจากการออกบูธสัดส่วนของการออกงานทั้งหมดในงาน Motor Expo รถจีนก็เกินครึ่งแล้วครับ มาดูทิศทางในปีต่อๆไปว่าโตโยต้าจะรักษาแชมป์อันดับหนึ่งที่เหนียวแน่นของตัวเองไว้ได้หรือเปล่า ที่ได้อันดับหนึ่งเพราะขายเฉพาะรถน้ำมัน อันนี้ใครเป็นแฟนรถน้ำมันก็ต้องโตโยต้าละครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยยอดจดทะเบียนรถ อี วี เนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปี แล้วโตโยต้าจะทำยังไงครับ และ TOPMAN เชื่อว่าปีหน้า สองพันยี่สิบหก รถจีนก็จะยิ่งล้ำขึ้นไปอีก และอย่างที่ผมได้ออกรถไฟฟ้าจีนเป็นของตัวเองแล้ว ในต่างประเทศรุ่นผมสามารถขับเองได้ และผมมองว่าเทคโนโลยีต่างๆ มันใช้ได้จริง ปลอดภัยจริง เพราะฉะนั้นอนาคตผมไม่ห่วงเรื่องความล้ำของรถจีนเลยครับ มันจะต้องล้ำมากขึ้นกว่านี้แน่ๆ เผลอๆราคาถูกลงกว่านี้อีก แต่เรื่องที่อยากฝากภาครัฐคืออยากให้รัฐเนี่ยช่วยในการออกกฎหมายที่รถ อี วี สามารถขับเองได้ โดยที่ไม่ต้องมีคนขับ แต่เรายังนั่งอยู่หลังพวงมาลัยนะครับ เหมือนในต่างประเทศที่รถยี่ห้อผมเนี่ยสามารถขับที่จีนและสิงคโปร์ได้แล้ว มันเพิ่มความสะดวกสบายและความทันสมัยให้กับประเทศ ผมก็อยากให้บ้านเราทำได้บ้าง อยากให้รัฐอำนวยความสะดวกในเรื่องนี้ ซึ่งเทคโนโลยีเนี่ยมันล้ำไปแล้ว แต่กฎหมายเรายังถูกจำกัด อย่างเช่นรถที่มาสามารถที่มีระบบขับเองได้ ก็จะมีไฟที่โชว์ให้รู้ว่ารถเนี่ยขับเอง จะเป็นไฟสีฟ้าด้านหน้า ด้านหลัง แล้วก็ตรงกลางบางทีตรงกระจกมองหลัง พอเข้ามาเมืองไทยถูกตัดออก เพราะเมืองไทยห้ามใช้สีนี้ และในต่างประเทศนะครับ แผนที่หรือ map ในรถเนี่ยลิงก์กับถนนได้จริง ลิงก์กับสัญญาณไฟจราจร สามารถรู้ได้เลยว่าไฟจราจรเนี่ยเขา up เขา down กี่วินาที แต่บ้านเรายังไม่ลิงก์กับระบบนี้ครับ เพราะยังไงก็ตามแต่เทคโนโลยีรถไฟฟ้าก็จะล้ำขึ้นไปเรื่อยๆครับ แต่การที่เทคโนโลยีเหล่านั้นเนี่ยถูกจำกัด โดยเฉพาะประเทศของเราก็จะทำให้ประเทศเนี่ยไม่พัฒนาขึ้นไปด้วย และก็ไม่สามารถที่จะใช้เทคโนโลยีได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ยังไง TOPMAN ก็ถือว่าเป็นกระบอกเสียงเล็กๆ ที่อยากฝากไปถึงภาครัฐที่ช่วยแก้ไขตรงนี้ให้หน่อยนะครับ ยังไงก็ตามไม่ว่าอุตสาหกรรมยานยนต์และเทคโนโลยียานยนต์จะล้ำหน้าไปขนาดไหน TOPMAN จะนำเนื้อหาดีๆมาฝากท่านผู้ชมแน่นอนเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ TOPMAN ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ